สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องของพีทพาชมนะฮะเอารถเก๋ง มารีวิวให้ดู นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ นะครับที่เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับที่ตอบโจทย์ในยุคของน้ำมันแพงนะอยากได้รถไว้ใช้งานไว้ เป็นรถสแปร์นะสำหรับท่านที่มีรถใหญ่อยู่แล้ว หรือว่าท่านที่กำลังหารถคันแรกไว้ใช้งาน นะฮะ วันนี้นะครับผมนำ นิสสันนะครับ แบรนด์ของนิสสันนะครับเป็นรถเก๋งเล็ก นะเครื่องพันสองแล้วก็จัดอยู่ในโหมดของรถ อีโคคาร์นะครับ ก็ถือว่าในยุคนี้ยุคที่น้ำมันมีแต่ขึ้นขึ้นเนี่ยนะครับ นะถ้าเราอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันที่ อเนกประสงค์นะครับแล้วก็คุ้มค่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นราคาของรถเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ใช้สอยของตัวรถเองเนี่ย นะครับตอบโจทย์นะสำหรับรถอีโคคาร์นะ นะฮะ วันนี้ผมเอานิสสันนะครับ นิสสันนะก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ มียอดขายนะครับที่ดีแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยไม่จุกจิกนะครับ คือปัญหาไม่ค่อยเยอะนะถ้าพูดตาม ภาษาชาวบ้านนะครับปัญหาไม่เยอะแล้วก็ราคานะครับราคาค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะยิ่งเป็นมือสองนะอย่างที่ผมเอามารีวิวเนี่ยนะครับคันสีดำคันนี้เป็น ตัว ที่บอกว่าต้อง ออปชั่นเนี่ยครบเลยนะในเรื่องของการใช้งานนะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sportech นะครับเป็นตัว Sportech ด้วยนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะไมล์เนี่ยอยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับ ไมล์น้อยนะปีก็ใหม่นะประมาณรถ ปี สองพันสิบเจ็ด นะแล้วก็รถประมาณ ห้า ปี นะครับไม่เกิน หก ปีเนี่ยนะ สี่ห้า ปีขึ้นไปก็ยังถือว่าเป็น เป็น new car อยู่นะนะครับรถประมาณนี้นะครับ นะไมล์ก็ไม่ถึงแสน นะตัวนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ นะในเรื่องของการใช้งาน ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับเพราะเขาเป็นเครื่องพันสองเดินทางไกลข้ามจังหวัดก็ได้พื้นที่ใช้สอยก็เยอะและก็ราคาไม่แรงนะครับอย่างคันนี้เพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะไม่ไม่ถึงแสนด้วยนะนะครับเป็นออปชั่นตัวท็อปด้วยนะครับเป็นตัว Sportech นะเรื่องชุดแต่งนะครับครบอยู่แล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งครบนะตัวนี้เป็น โฉมที่ต้องเรียกว่า wide body นะนะครับมันกว้างนะฮะ นี่อย่างดูล้อแม็กนะครับ แม็กเป็นแม็กรมดำนะกันชนหน้าทำเป็น อ่าลิ้นสเกิร์ตออกมาคล้ายๆกับพวกให้มันมีความมีมิติมีความสปอร์ตขึ้นนะฮะไฟตัดหมอกอ่าหรือว่าไฟ daytime นะตัวนี้เป็นไฟ daytime นะไฟ daytime ก็ทำเป็น แนวเส้นแบบยาวๆเนี่ยก็ดูให้มันเฉียวโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ยัง ไม่ตกยุคนะครับ เนี่ยได้ชุดแต่งรอบคันดิสเบรกหน้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ นะ สีดำนะครับ นะ โดยรวมค่อนข้างสวยนะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด อ่า นะครับ เอาไว้เดินทางไกลเอาไว้เดินทางใกล้ๆนะครับก็ประหยัดนะครับเป็นรถสแปร์ไว้ส่งลูกหลานไปโรงเรียนก็ได้ นะขับขี่ทำงานก็ถือว่าเหมาะสมกับยุคของน้ำมันแพง นะครับดูเส้นสายนะครับ ต้องบอกว่า คัดเกรดนะครับ นะรับประกันในเรื่องโครงสร้างไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะรถที่เอามารีวิว นะครับเดี๋ยววันนี้พาดูคันนี้ก่อนนะนะฮะออปชั่นนะครับ เป็นปุ่มเป็นที่ smart นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น push start แล้วนะฮะฟิล์มติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาคู่ตัวรถเลย นะรถเป็นสีดำแต่ร่องรอยไม่มี กวนใจแน่นอนนะฮะ สวยนะครับตัวนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดอะไรให้กวนใจนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังนะสปอยเลอร์ นะครับหรือว่าเป็น ducktail เนี่ย ให้ความสปอร์ตมีกล้องหลังนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ นะครับก็มีทั้งภาพทั้งเสียงนะฮะอันนี้ในส่วนของด้านหลังก็ยังบอกนะครับเพราะว่าเขาได้ชุดแต่งรอบคันอยู่แล้ว นะครับไล่กันมาเลย นะครับ ชุดแต่งรอบคันก็ มีอะไรอ่ะสปอยเลอร์นะครับ มี กันชนหลังนะครับ เนี่ยออกแบบมาก็สวยนะครับ พื้นที่สัมภาระเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างพอสมควร นะเป็นรถอีโคคาร์ที่ได้พื้นที่คุ้มค่ามากนะครับสำหรับนิสสันอัลเมร่ารุ่นนี้แล้วก็ไม่จุกจิกด้วยนะนะครับ ใครเคยใช้รุ่นนี้อยู่นะต้องบอกว่าติดใจนะครับ นะเครื่องพันสองของตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยจุกจิกเลยนะครับไม่ค่อยมีปัญหา ยิ่งเป็นพื้นที่ใช้งานพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับกว้างมากนะถ้าเปรียบแบรนด์อื่นเนี่ยถือว่าเป็นรถขนาด C segment เลยนะครับจะไม่ใช่แบรนด์ ถ้าไม่ใช่แบรนด์นิสสันนะเพราะนิสสันตอนนี้มันกว้างนะครับ นะ ด้านหลังเนี่ย เบาะใหม่ๆอยู่เลยนะนะครับเนี่ย นะครับเป็นเป็นเบาะหุ้มหนัง นะครับหุ้มหนังนะ หุ้มหนังสวยด้วยนะฮะ มีที่วางแก้วน้ำให้ ตัวนี้จะเป็นลายหน่อยนะฮะ ติ๊กเกอร์นะเดี๋ยวไม่ใช่ลายเปื้อนนะครับเป็นลายติ๊กเกอร์นะครับ นะ ดูดีดูสะอาดอยู่นะครับ ยิ่งเป็นเบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดง่ายนะครับไม่เลอะไม่เปื้อนง่ายนะ นะ ด้านล่างเป็นสีดำด้านบนเป็นสีเบจนี่เวลานั่งเดินทางไกลได้นะครับมีมือจับหลังคาให้ นะหลังคาก็สะอาดสะอ้านดี นะครับ ทรงเบาะเนี่ยนะครับสวย นะครับ เบาะหนังนะฮะคันนี้ได้เบาะหนัง นะครับ นะ เดี๋ยวที่ผมบอกนะเป็น push start นะครับ นะเป็น push start กระจกไฟฟ้าเนี่ยทั้งสี่บานออโต้ด้วยฝั่งคนขับนะครับ ปรับพับกระจกเนี่ยไฟฟ้าเลย ตัวนี้มี i-stop ด้วยนะครับประหยัด นะเป็นอีโคคาร์ที่มี i-stop ด้วยนะครับ เวลาเราติดไฟแดงหรือว่าจอด ติดเครื่องไว้นานๆมันก็จะดับให้ แล้วก็ พอขยับพวงมาลัยหรือว่าแตะคันเร่งมันก็จะติดให้นะครับ แต่ถ้าเรารำคาญเราก็ปิดได้นะครับ อันนี้ไว้ใช้ นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ควบคุมในเรื่องของ เพิ่มเสียงลดเสียง นะตัวเพราะว่าตัวนี้ได้เป็นจอนะครับ เป็นจอลิงก์กับกล้องถอย นะ ออปชันเนี่ยค่อนข้างที่จะเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้จอนี้เป็น Kenwood นะ นะครับ เป็นจอ ดี วี ดี นะครับ เป็นของ Kenwood นะครับ ติดตั้งมานะครับ Air Auto นะครับ เกียร์ออโต้ สามารถจอดแปะได้นะครับ มี shift lock และก็มีปุ่ม นะครับ โหมดสปอร์ตนั่นแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ ปุ่ม S Drive หรือว่าโหมดสปอร์ต นะครับเอาไว้เร่งแซงเอาไว้กดและรอบมันก็จะตึงขึ้นมา ที่พักแขนมีนะครับ เล็กๆอยู่นี่แล้วก็วางโทรศัพท์วางสิ่งของจุกจิกได้ นะครับ โดยรวมแล้วพื้นที่สวยนะครับ รถเนี่ยน็อตเดิมนะครับ ซอกในเดิมๆนะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องพันสองนะ นะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับสำหรับสายประหยัด นะ และยังได้ความสปอร์ตของของตัวรถด้วยนะครับ ของรุ่นรถด้วย นะฮะอันนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน นะฮะ เนี่ยนะครับ ฝาเดิมๆเลยนะตัวนี้นะครับ โครงสร้างหลักเดิมๆอย่างที่ผมเรียน นะเป็นอีโคคาร์นะครับที่ ได้ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่าทนทานดีมากอยู่นะครับเครื่องตัวนี้นะครับเครื่อง Almera เครื่องพันสองนะ ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยจุกจิกให้เห็นนะฮะ ยิ่งราคานะครับ ยิ่งคุ้มค่านะครับ ยิ่งเป็นมือสองยิ่งคุ้มค่านะครับ นะคันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับนะ มีเครดิตนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ก็ถือว่าจัดให้เต็มๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครดิตดี นะผ่อนไม่แพงนะ ถ้าผ่อนอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน อยู่ rate มานี้นะครับ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะนะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ก็ทักทายเข้ามาเลย ตอนนี้ยังว่างอยู่นะฮะ นะครับ ยังว่างอยู่ นะหรือว่าอยากได้โปรโมชั่นอะไรก็ทักทายเข้ามา เดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้ว ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า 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 แปด ห้า นะครับ ตอนนี้มีนิสสันอัลเมร่ามีสองคันปี สองพันสิบสาม คันหนึ่ง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วก็นิสสันมาร์ช นะไม่ถึง สองแสน นะครับปี สองพันสิบ นะ ตัวนั้นเป็นตัว วี แอล นะฮะตัว วี แอล ก็ พูดง่ายๆว่าเกือบ เกือบท็อปแหละนะครับเนาะนะครับ วี แอล แต่ตัวนี้เป็นตัว Sportech มันได้ ได้กล้องหลังได้จอได้อะไรนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ